สีประมาณสิบเจ็ดเมตรเหมือนกันนะ ช้างพันธุ์ดุ ช่วงนี้มันจะ จะจะสั้นเนาะ ฮะ เออบินมาห่างมาตั้งเพีย มันบินห่างมาตั้งเพีย อืม
ช่วงตำแหน่ง มันกระจก มันตรงนี้ เนี่ยมันมักจะเล่นเล่นเล่น
นี่หางามนะ เห็นไหม
อันนี้อันนี้พายอย่างเนี้ย
ทองสาเอานี่พังทองสา
ช้างห่างห่างงามอย่าง
สา อายุสิบเก้า
ยาวเลยเนาะ
อายุสิบเก้าปี
ตัวอื่นสั้น
คนอื่นนะมาดูฮะ
เออช้างนี่มีลักษณะแปลกไงชื่ออะไรครับ
ไอชื่อบุญเป็งครับ
ครับ
ความแปลกมันคือหางเป็นสีขาวครับ
อืม ปกตินี่ช้างจะมีหางสีอะไรฮะ
ส่วนมากจะเป็นสีดำครับ
อืม แต่นี่เป็นเป็นสีขาวคือ เห็นเด่นชัดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้แล้วนิสัยเป็นไงบ้างครับช้างตัวนี้
ก็ ดื้อนิดหน่อยครับ
อ๋อแล้วแกเห็นว่าแกหึงหวงหางมากเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
คือช้างทุกเชือกเนี่ย มันต้องห่วงหางเพราะไว้ปัดพวกแมลง
ครับ อืม
พวกนี้แหละครับผมคือช้าง ลักษณะ แบบนี้ก็คือว่า ช้าง พายเนาะพายบุญเป็ง อายุ ห้าสิบหกปี
อ่า
ประมาณนะครับผม แต่ความจริงเป็นจริงนะน่าจะ
อืม
เกินกว่านี้เนาะแต่
อืม
เราก็คาดเป็นหางสีดำเนาะ
น่าจะเดาเอา แต่แต่จะเป็นขาวทั้งหมดนี่ทุกเชือกไหม
ไม่ทุกเชือกนะครับผม
ไม่ครับ
อืม
เป็นบางเชือกครับ ถ้าขาวโพลนแบบนี้นะครับผม
ครับ
จะไม่มีดำแต่แต่บางเชือกจะมีขาวบ้าง ดำบ้างก็มีอยู่ครับ
อืม แต่ตัวนี้คือจะหวงขนหางมากใช่ไหม
ครับ
อืม